ปกติงานคนเดียวนะ
สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้พามาดูหน้างานนะครับ ที่วิ่งในกรุงเทพนะครับผม
อืม
หลายคนถามเข้ามาว่าลักษณะงานผมเป็นยังไงเนาะ ก็จะ
ทางลง
ผมถ่ายให้ดูได้ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าถ่ายมากกว่านี้เนี่ย เอ่อมัน มีอะไรที่จะต้องควรระวังอีกเยอะนะครับผม เอาเป็นว่า หน้างานผมที่ผมวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ สาขานี้เป็นสาขาที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ ที่ที่เราขึ้นมาส่งของนี่ก็จะเป็น
บางคันน่ะขึ้นมาน้ำมันมัน น้ำมันมันไหลออกแล้วไปโดนล้อมันขึ้นไม่ได้เลย
ชั้นสามนะครับผมของตึกนะครับผม
ฟรี ถ้าเราขึ้นเราต้องรีบ
นี่ก็จะเป็นทางลงทางขึ้นนะครับผมที่เราขึ้นมานะครับ
เกียร์คือกด
กดเคลียร์คือปุ่ม
รถที่เอามาวันนี้ก็เป็นรถ
เขียวอะครับ
สิบแปด ล้อนะครับผมเป็นรถ สิบแปด ล้อเนาะ เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศในคลิปเลยครับผม
เฮ้ย ลงออโต้เหรอ
อะไร
ลงออโต้เลยอะ
จะลงออโต้ ไปแดงข้างหน้าเลย
อ่าเลี้ยวซ้ายไฟแดงข้างหน้า พอเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บไปชนเพชรบุรีก็เลี้ยวขวา
อ่า
แต่จะไม่เลี้ยวขวาก็ได้นะเส้นนั้นอ่ะมันวิ่งตรงได้ วิ่งตรงแล้วไปไปแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเส้นนั้นอ่ะรถบรรทุกวิ่งได้เปล่า
หรือเราจะ
ไอ้ที่ผมบอกอ่ะเออถ้าเส้นนั้นวิ่งได้ไปเลย
ได้
ไปเส้นนั้นอ่ะมันง่ายที่สุด
ใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วก็แล้วก็ตรงเส้นนั้นตรงอย่างเดียวเลย
อ่า
แล้วก็ไปชน โอ้สวยว่ะ เทเลอร์
เนี่ยตรงตรงไปนี่ก็ไปสวนลุมเลยใช่ไหม
อืมเออ
เนี่ยขึ้นไป
เทเลอร์วิ่ง มาจากไหนวะเนี่ยคันนี้
อันนี้ก็เราก็จะวิ่งไปที่พระรามเก้านะครับผม ก็เส้นทางออกจากพระรามหนึ่งไปพระรามเก้าเราก็ปรึกษากันระหว่างทางครับ ก็คุยกันนะครับ แนะนำกันนะครับ บางทีผมก็ไม่รู้นะครับ บางทีพี่เขาก็ไม่รู้นะครับ ก็ เราเอา อ่าประสบการณ์ของทั้งสองคนนะครับ มาคุยมาแชร์กันนะครับผม ระหว่างการเดินทางนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ลองไปฟังบรรยากาศการสนทนากันในรถนะครับ ว่าการขับรถสองคนนั้น จะต้องมีความคิดหรือทัศนคติแบบไหนเนาะ ก็ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
ราชเทวี
เพราะในกรุงเทพเนี่ยบางวันมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม บางทีเขาปิดถนนเส้นนี้เราก็ต้องเลี่ยงไปอีกเส้นหนึ่ง แต่บางครั้งนะครับผม การที่เราถูกเลี่ยงหรือบีบบังคับให้ไปอีกเส้นหนึ่ง รถใหญ่อย่างเราบางทีก็อาจจะขับไปไม่ได้ เพราะเป็นเขตห่วงห้าม เขตพระราชวังอะไรประมาณนี้นะครับ
พญาไท
ก็ ก็ต้องคุยกันนะครับผม ผมกับคู่กะนะครับผม อ่า ก็คุยกันนะครับว่าเส้นนี้ไปได้ บางทีผมก็รู้ แต่บางทีพี่เขาไม่รู้
เฮ้ยเคยมาเว้ยตรงเนี้ย
บางทีก็
ฮะ
บางทีผมไม่รู้แต่พี่เขารู้
จำได้แล้ว
ได้ไหม
อะไรประมาณนี้นะ
เออ
ก็จะเป็นการพูดคุย
ข้ามทางรถไฟเนี่ย
กันนะครับผมแล้วก็
จำได้แล้ว
เลี้ยวไปเลี้ยวไฟแดงหน้าไม่ใช่เหรอ
แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม
อืมใช่ใช่
เลี้ยวขวา
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในคลิปกันเลยครับผม
ใช่เลี้ยวขวา แต่ถ้าเราเลี้ยวเข้าฝั่งเนี้ยมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อืมไม่ได้เลย
เลี้ยวไหนเลี้ยวขวาไฟแดงหน้าหรือไฟแดงนี้ ต้องไฟแดงนี้ดิ
เออไฟแดงนี้ไฟแดงนี้
เออ
ไปไปเออใช่ใช่ถูกแล้ว
ต้องไฟแดงนี้ดิ
ศรีอยุธยาป่ะ
ใช่
เออศรีอยุธยานี่แหละ เออใช่ถูกแล้ว เดี๋ยวมาแล้วมาเจอเออ อืมเกือบเลยแล้ว
<laughs> ดีนะเอะใจก่อนเอะใจสะพานเนี่ย เพราะจะมีไม้กั้นนะเนี่ย
อ่า
ขึ้นสิบล้อขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เนี่ยสะพานเนี่ยเราขึ้นได้ข้ามแยก
อ่า
เราต้องตรงไปใช่ไหมล่ะ
ก็ตรงอย่างเดียวเลย
สูง
เขาเจอปลาหมอคางดำแถวๆนี้ป่ะ
อือฮึ
ใช่ป่ะ
เอาอีก
เออ
แถวเนี้ยเหรอ
เออที่ว่าเป็นข่าวดังๆอ่ะ
ใช่ใช่
เออแถวนี้แหละแต่ว่ามันอยู่แถวๆใกล้ๆคลองเตยหน่อยแถวนั้นนะ
เราไปไหนฮะเราตรงไปเลยฮะ
ตรงไปเลยครับ แต่แต่ขึ้น
โอ้ยห่างห่างไปเยอะ
แต่ขึ้นทางด่วนอ่ะมัน มันก็ พอๆกันแหละ
พอครับ
แต่ขึ้นไปเสียตังค์ก็ไม่ไม่รู้จะเสียตังค์ทำไม
รถมันโล่งช่วงนี้
อืมช่วงนี้มันวิ่งได้อยู่
ถ้ากลางวันน่ะน่าขึ้นอยู่
อืมใช่
นี่คือ
แต่กลางวันตรงนี้ไม่ไม่ค่อยรถไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่เยอะ
เออแต่ว่า
จะไปหลุดแยกนั่นน่ะ
เออ
ฟอร์จูน เราต้องออกนี้
โอ้น้ำที่นี่มันเน่าจังวะ
เราต้องออกขวานะ
อืมใช่ครับ
ออกนี่ไปโผล่แยก
เออ เข้าข้างในอีกอะเนี่ยวนเข้าข้างในอีก
ไปโผล่นู่นน่ะเส้นพระรามเก้าอ่ะ
เหรอ
ใช่
อืม
โผล่แยกตรงเนี้ยพอเราหลุดจาก อนุสาวรีย์มาใช่ไหม
อืม
ลงอุโมงค์มาปั๊บจะเป็นไฟแดง
อ๋อ
ไฟแดงข้างล่างอ่ะถ้าเราไม่ขึ้นสะพานอ่ะ พระรามเก้าชิด
มันต้องขึ้นมาเนี่ยขึ้นนั้นเนี่ยหน่อยนึงเนี่ยเนาะ
ไม่ได้ขึ้น
ใช่ปะ
ใช่ มันมีทางออกเลย
อ๋อ
มีพระรามเก้าคือชิดฝั่งนี้ไง
จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะไม่ได้มานาน
ถ้าออกทางนี้ก็ขึ้นได้แต่เราไม่ขึ้นเราออกทางนี้
อืม
เราต้องไปเส้นพระรามเก้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใครก็งงก็หาว่าขึ้นแต่มันไม่ได้ขึ้นหรอกมันจะมีฉีกซ้าย
อืมมันทำ อืม อ๋อเออใช่มันมีฉีกซ้าย
ใช่
ถ้าเราจะขึ้นทางด่วนเราก็เข้าขวาเออใช่มันมีง่ามอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่
เอาพอลงไปปุ๊บก็ไปเจอถนนเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
นะถ้าเราขึ้นนะฉีกขึ้นไป
อืม บรรยากาศแถวนี้นี่เจริญมากเลย
เดิน ปล่อยได้ราคาด้วย
อืม
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามา รับชมนะครับผมก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับผมที่จากสาขาหนึ่งมาอีกสาขาหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า
ไฟสุดยอด
เส้นทางในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนนะครับผม
สามเพามันจะโดดๆหน่อยแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยไม่เห็นมันโค่นสักทีนะ
บางทีการที่เราขับรถยนต์ส่วนบุคคลกับ เราขับ
แต่สองเพานี่มีเอ็นติดตู้มามันก็เคยเจออยู่
รถ สิบแปดล้อรถยี่สิบสองล้อเนี่ยนะครับผม การคิดการคำนวณการ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยแต่ละเส้นทางที่เราจะเลี้ยวเข้าไปเนี่ย มันสำคัญมากๆนะครับ มันไม่เหมือนกับที่เราขับรถยนต์แล้วเราจะเลี้ยวที่ไหนก็ได้ เลี้ยวตรงไหนก็ได้ ผิดก็แค่ถอยหลังออกมาอะไรประมาณนี้ แต่ ถ้ามันเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยนะครับผม เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะมากๆเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะเลี้ยวหรือตัดสินใจเลี้ยวไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เอามาเล่าให้ฟังนะครับผม เป็นประสบการณ์สำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับมือเก่าก็ผมคิดว่า หรือสำหรับคนที่เก่งแล้วเนี่ยคงคิดว่าเออคลิปนี้คงไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับผม แต่สำหรับคนใหม่ๆที่
จะถอยแทงซ้ายเข้าไปก็ได้นะ
ขับรถเข้ากรุงเทพใหม่ๆ
หรือว่าจะเข้าไปข้างในแล้วก็
หรือไม่เคยขับเลยเนี่ยสำหรับรถบรรทุกสิบแปดล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม
ม้วนแล้วก็ยืดหัวไปทาง ยืดหัวเข้าไปข้างในแล้วก็เดี๋ยวถอยพับขวาเข้าก็ได้แล้วแต่จะทำอะไรก็ได้
การคิดวิเคราะห์หรือหาข้อมูลก่อนเดินทางหรือศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากๆนะครับผม
แต่ว่า ส่วน ส่วนมากอะ ถ้าตามหลักเขาอะคือเขาจะ
โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบ
เอ๊ะเดี๋ยวเลยนะ
คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็
แถวๆนี้แหละใกล้ๆเนี่ย
เข้าถนนรัชดาแล้ว แล้วก็สาขาที่เราต้องการก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับผม
นี่นี่นี่
โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับฟังจนจบ
เลาะซ้ายไป
พับอีกพับอีก
นะครับผม สวัสดีครับ
พับอีก เอาตามตามพับหน่อยนึงพับหน่อยนึง ไปไปไปพับไปพับไปพับไปก่อนครับ ตามเลยตามหมดตามหมดเลย โอ้ครับเดี๋ยว